สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็แว้นไปส่งของอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีอยู่สองออเดอร์ด้วยกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนเข้ามานะฮะเนี่ยสองกล่องนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ วันนี้ใส่แบบ safety กันฝนนิดนึงนะฮะ ก็มีจุกโฟมนะฮะ จุกโฟมหูฟังแล้วก็ มีหูฟัง ดี ศูนย์ หก นะครับหนึ่งชุดนะฮะ เดี๋ยวขึ้นรูปภาพไว้ให้นะฮะ อันนี้สนับสนุนเข้ามาทางแฟนเพจที่หนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็เปลี่ยน มุมกล้องนะ ย้ายมาใส่หมวกกันน็อกแล้วนะฮะ ก็จะมูฟ ตามที่ผมขยับเลยนะฮะ เอากุญแจบ้านออกก่อน ลืม โอเค อันนี้คุมไว้นะครับ กันไก่นะฮะ ไก่มันชอบมาขึ้นตรงนี้นะครับ เฮ้ย อะไรวะนะ ไข่ไก่ เฮ้ย มันไข่ตรงนี้เหรอ โอ้โห แล้วดูเบาะดิ อื้อหือ ขี้ดินเต็มเลย เช็ดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตูดเปื้อนนะฮะ ไก่มันชอบขึ้นครับผม มันชอบขึ้นรถนะฮะ เดี๋ยวจับใส่ตะกร้าแล้วพาไปแว้น <laughs> เอาให้เข็ดเลยนะฮะ ไข่ดูทำมันน่าจะไข่ลงผ้าแล้วแล้วทีนี้มันตกอ่ะ เออ มันตกออกจากผ้า นี่บ้านไก่เลยนะเนี่ย โอ้โห ดูหน้าปัดดิครับ ลายหมดแล้ว โอ้โห ย่ำมาเลยนะฮะ เฮ้ย มันแตกแล้วอะ น่าจะเอาไปกินไม่ได้แล้วดูดิ นะครับ อดกินเลย อดเอาไปเจียว <laughs> อดเอาไปเจียวเลยนะ อุ๊ย ถ้าติดง่ายก็ไม่ใช่คันนี้นะ มุมกล้องวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงหรือเปล่านะครับ เป็นยังไงครับ ก้มเงย ก้มไปเงยไปก็ขออภัยด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาชิวลงก่อนนะครับ วันนี้ก็เทสมุมกล้องแล้วกันนะครับ พอดีเพิ่งเปลี่ยนเป็น เอ้ย กินอะไรวะนะ โอ้โห ไก่ หมากินไก่ครับสุดยอดเลย หมาใครไม่รู้ โอเค ไม่มีรถ ออกได้ คลัตช์หมดครับไม่ค่อยออกแล้วเปิดแล้วไม่ค่อยไปแล้ว เครื่องเย็นครับ warm up ซะหน่อย <laughs> อันนี้ไม่ได้เรียกว่า warm นะ อันนี้เรียกว่าทำให้ร้อนเลยนะ <laughs> โอ้โหอากาศวันนี้เย็นนะครับก็ ประมาณยี่สิบสององศานะครับต่ำสุดประมาณยี่สิบเอ็ดเนี่ย เย็นนะครับค่อนข้างที่จะเย็นๆนิดนึงนะครับไม่ถึงกับไม่ถึงกับหนาวนะแค่เย็นๆนะครับ สุดยอด very good นั่นนั่นนั่น ออกมารับลมหนาวครับ <laughs> บรรยากาศอึมครึมอึมครึม ผมก็กลัวฝนตกนะฮะก็เลย เอาใส่ถุงพลาสติกมาด้วยด้านหน้านั่นนี่ ก็เลยแบบ โค้งไว้ น่ะ สุดยอด คอเกินพิกัดอันนี้ <laughs> ไม่ได้แว้นแค่สองวันเองรู้สึกเสี้ยนคันเร่งไงไม่รู้นะ อืม ด้านหน้ามีน้องหมานะฮะก็ ยกดีกว่า <laughs> ประมาทไม่ได้เลยนะฮะ สองตัวนี่นี่ โอ้ยมีนอนข้างทางอีก เผื่อมันเล่นกันนะครับ หมาเวลามันเล่นกันเนี่ยมันไม่รู้หรอกนะครับว่ารถมาหรือเปล่า ผมก็ ดูกระจกบ่อยนิดนึงนะฮะก็อาจจะหันหัวนิดนึง หันซ้ายหันขวานิดนึง ผมเป็นคนชอบหัน แต่ไม่กลับหลังหันนะฮะ <laughs> ก็คือเวลาเราต้องมองกระจกด้วยเวลารถยนต์เข้ามาข้างหลังเราจะเขาจะแซงเราแหละเออแล้วก็เปิดให้เขาแซงไปนะครับบางครั้งเขามาไวกว่าเรานะเราจะจิ้มตูดเราได้นะ บางครั้งเขาเบรกไม่อยู่แล้วครับเราเซออกไปเนี่ย เออ ผมลืมอะไรวะไม่ลืมนะกระเป๋าตังค์เอามาแล้ว อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้ถ้ามุมกล้องมันต่ำไปก็ขออภัยนะครับถ้าสูงไปก็ขออภัย เดี๋ยว คลิปหน้าก็จะเซตใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ดูก่อนว่ามันต่ำหรือสูงไปนะครับ ผมเอานิ้วสอดเข้าไปตรงระหว่างขาเจนะครับแล้วก็กะเอานะครับ กะองศาเอา ทำไมรู้สึกเย็นจังวะ ไม่กล้าเปิดสูตรแล้วเย็นไหม ขนาดช่วงบ่ายยังเย็นขนาดนี้ถ้าตอนเช้าจะเย็นขนาดไหน เออรู้สึกว่าท่อมันดัง ดังกว่าทุกวันแล้วเนี่ย คอท่อขาดหรือเปล่าวะ <laughs> มันแปลกเว้ย เออดังกว่าทุกวันนะ เอาสักเบิร์ดมา มา พอละยกละ ดูรถข้างหลังก่อนโอเครถหลังไม่มีรถหน้าก็ไม่มี คนก็โล่งๆดีจังน่าจะได้ไว โอ้ย ยางแข็งเกินนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปส่งของสักครู่นะครับเดี๋ยวเจอกัน เอาละครับผมก็ได้บินมาเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บบินก่อนนะฮะ เก็บบินให้เรียบร้อยเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวปลิวนะครับ กุญแจบ้านเนี่ย ยัดข้างหลังนี่แหละ เสร็จสิ้นนะฮะ วิแมวไปอยู่เลยตรงนั้นนะ สภาพรถ ดูไม่ได้ มีเบาขวาไม่มี โอ้ย เฮ้ยมันหมดแล้วนี่หว่าเกียร์สี่เลยนี่หว่าไอ้บ้าจะเข้าอีกเกียร์ <laughs> จะเข้าเกียร์ห้าเฉยเลยรถมีสี่เกียร์ ไม่อยากแซดวันนี้อากาศเย็น อันนี้ผมขนาดใส่เสื้อนี่แล้วนะฮะ เสื้ออะไรล่ะอ่า ผ้าล่มเออ ปกติใส่เสื้อผ้าล่มตัวนี้นี่เหงื่อไหลเลยนะถ้าเวลามาส่งของเนี่ยวันนี้ไม่ไม่รู้สึกว่าเหงื่อออกเลยนะ อุณหภูมิมันเย็นแล้วนะครับมันเริ่มเข้าหน้าหน้าหนาวแล้วล่ะครับ นอนกลางคืนก็เย็นนะครับ ต้องต้องคนที่ไม่มีคู่ต้องกอดฟืนแล้วครับกอดฟืน <laughs> ผมก็กอดฟืนทุกคืน หนาวครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะเริ่มทำหน้าที่แล้วแล้วนะ บ้านผมไม่มีหรอกครับ <laughs> บ้านผมเป็นเป็นต้มอาบอะนะ ต้มอาบ <laughs> ยังไม่ได้ติดเลยนะ ขี่ช้าๆแล้วกันนะครับ ขากลับเอาแบบชิลๆสบายๆ วันนี้ ที่เหตุผลที่น้องหมามานอนกลางถนนนี้เพราะว่ามันอุ่นหรือเปล่านะครับ ผมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันอุ่นจริงหรือเปล่านะครับ ว่าจะจอดถามมันอยู่นะครับ ดูดูแล้วน่าจะไม่ได้คำตอบนะฮะจอดถามแล้วนะ <laughs> มันน่าจะอุ่นนะผมว่านะ เพราะว่ามันรับแสงมานิดนึงนะครับ แล้วก็มันจะอุ่นนะฮะ ขนาดเวลาที่อากาศร้อนๆนะครับ ถนนมันจะร้อนยิ่งกว่าอีกนะครับ จะร้อนยิ่งกว่าอีกนะรถหลังไม่มี ผมว่ามุมกล้องผมต่ำแน่เลย ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกว่ามุมกล้องมันจะต่ำต่ำต่ำ <laughs> ติดอ่างเนี่ย มุมกล้องมันจะต่ำนะ เหมือนจะนะ เหมือนจะ จะเปิดเลยนะฮะ รถมันมันไม่วิ่งแล้ว เปิดไปก็แค่นั้น สัปดาห์นี้ อ่า คลิปแว้นมอไซค์เป็นวันอังคารนะครับ ก็ ปกติเป็นวันจันทร์นะฮะ ก็สลับกันไปแล้วบ้างเนาะ เออ อย่าลุกนะเว้ย จับสองข้างดีกว่าวะ ไม่ไว้ใจน้องหมา ถ้าเกิดลุกมาแล้วมัน ข้างเดียวเรา control ยากนะรถนะ เราคุมยากนะ อยากลองไปขี่ ซีซีเยอะๆดูเหมือนกัน แต่ว่าผมว่าด้วยน้ำหนักผมและตัวของผมเนี่ย น่าจะไม่ไหวนะ ผอมขนาดนี้ แค่ร้อยยี่สิบ cc นี่ผมก็จะปลิวอยู่แล้วนะ แล้วเปิดไวๆเนี่ย น่าจะไม่ไหวผมว่า ผมก็เลยชอบขี่รถซื้อแกงนี่แหละ <laughs> ตกใจอะเดี๋ยวอยู่ดีๆก็ยืนตรงนั้น ทำไม น้องหมาเยอะจังเลยถนนวันนี้ เออ คือแบบ มันน่าจะอุ่นนะผมว่าถนนน่าจะอุ่นนะ ดูจากสภาพแล้วถนนมันอุ่นแน่เลย รถเก๋งข้างหลังคันนึง จี้แล้วจี้แล้ว แซงเลยพี่ แซงทางโค้งนี่แหละ <laughs> มันเป็นคอนเซปต์ผมนะฮะผมขอสุดตรงนี้แล้วค่อยยก เก่งคันเมื่อกี้ เหยียบคันเร่งแซงผม แต่ผมไม่ให้แซง ไม่คือผมจะเปิดให้สุดแล้วยกไง จังหวะที่ผมเปิดอะรถผมก็พุ่งขึ้นมาอีกไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งนะฮะ วันนี้ขี่แบบชิวๆนะไม่ได้ตั้งใจขี่ไวแล้ว เอาพ่อเติมลมยางอยู่ ระวังแตกเออระวังแตกนะ เติมเยอะ เอ้ยเอ้ยอย่าเหยียบใครนะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพื่อนเดี๋ยวกูโดนด่าอีก <laughs> โอเคถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามุมกล้องต่ำไปสูงไปก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าต้อง เป็นมุมกล้องที่ดีแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะ ลาไปก่อนครับวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ